สวัสดีครับ สวัสดีพี่สวัสดีน้องมาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะมานี่ วันนี้ก็ว่ามันกบครับ วันนี้มาอัปเดตทดลองเลี้ยงเขียดของผมคือเก่าหั่นล่ะ ตอนนี้นะครับเนาะ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ มันเป็นขาแล้วเนาะพี่น้อง เริ่มเป็นขาออกมาให้เห็นละ นี่เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ เท่าที่สังเกตเนาะพี่น้อง ผมคิดว่าน่าจะเป็นฮวกเขียดอีโมครับ ตัวใหญ่ๆนะ เพราะว่ามันโตตอนเป็นฮวกมันก็ลักษณะคล้ายๆกบครับ ผมคิดว่ามันต้องเป็นเขียดอีโม ถามว่าดีบ่ ก็ดีเนาะครับ ตามที่ต้องการ ถ้าแม่นต้องเบิ่งไปอีกเรื่อยๆครับ ย้ำนี่ ย้ำนะครับเนาะว่านี่คือเลี้ยงเพื่อศึกษาซื่อครับ เพื่อศึกษา เพื่อไว้อนาคตครับ ผู้ผู้ใดอยากรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดก็กด เข้า เดี๋ยวผมจะขึ้น ทางข้างไว้ให้เบิ่งเนาะครับ มันจะเลื่อนออกมา เป็นเพลย์ลิสต์นะครับ ทดลองตั้งแต่ อี พี แรกๆเนาะ เลี้ยงเพื่อศึกษาเนาะครับเนาะ ไม่ ถ้าเกิดมันเฮ็ดได้ ขยายพันธุ์ได้ก็ โอ้ เข้าท่าเนาะพี่น้อง เอาไว้ใส่เบ็ด ไว้ปักเบ็ด ไว้หมก ได้เบิดครับ แต่ตอนนี้ต้องรอลุ้นเนาะครับ ว่ามันสิเป็นเขียดอิหยังเท่านั้นล่ะ เริ่มเป็นขาเนาะพี่น้อง วันนี้มาอัปเดตให้เบิ่ง วิธีการจั่งใดก็ ให้อาหารเปลี่ยนน้ำจั่งใดผมก็ คลิปก่อนๆก็ไปหาเบิ่งได้เนาะครับ อาหารผมก็ให้เป็นอาหารกบน้อยครับช่วงนี้ ให้เป็นเม็ดแล้วครับตอนนี้ เพราะว่ามันเริ่มใหญ่แล้ว เม็ด อาหารลูกอ๊อดน้อยนะครับ ผมหวังว่ามันสิเป็น เขียดอีโม่นะครับ เพราะว่าอันอื่นนี่บ่น่าจะแม่นละ เขียดตะปาดก็บ่น่าจะแม่นละ หลายอยู่เนาะครับ แต่ฮวกอันดำๆนี่บ่รู้ว่า บ่รู้ว่าคือฮวกอิหยัง เดี๋ยวช่วงมันเป็นขาผมถ่ายให้เบิ่งอีก มาอัปเดตให้เบิ่งอีกเรื่อยๆครับ ว่ามันคือเขียดอิหยัง ผมหวังว่ามันจะเป็นเขียดอีโม่เนาะ เอาละครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตแค่นี้แหละ อยากดูอยากหยังก็พิมพ์ถามผมได้เนาะ ผู้ใดอยากทดลองคือผม ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ได้เฮ็ดก็มีความสุข ได้เลี้ยงก็มีความสุข ขยายพันธุ์ เพราะทุกมื้อนี้มัน เว้าง่ายง่ายคือแถวบ้านผมมันหายากแล้ว หม้องอื่นอาจสิหาง่ายแต่แถวนี้บ่ค่อยมีแล้วครับ ใกล้สูญพันธุ์ไปเบิดแล้ว เพราะว่าฝนมันก็ตกบ่ค่อยนั่นเนาะ บ่เป็นน้ำบ่เป็นตอน เอ้า จั่งใดเดี๋ยวผมก็มาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ ไว้พ้อกันพู้นล่ะ คลิปต่อต่อไปเนาะ ครับ ถ่ายไว้เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ที่อยากเลี้ยง อยากมีสวน อยากมีนั่นนะครับ อยากเฮ็ดสวนผสมผสาน มีกบมีเขียด แบบว่าเฮ็ดกันไป มีความสุขครับ เฮ็ดแล้วมีความสุข อย่าไปคิดหยังหลาย บางครั้งเราก็บ่ได้คิดเรื่องผลกำไรอิหยังหลายครับ เพราะเราเลี้ยงกำไรที่เราสิได้ตามมาก็คือความสุขล่ะครับ ความสุขนั่นคือกำไรละ สำหรับผมเนาะครับเนาะ ได้เฮ็ดได้ปลูกนี่ก็มีความสุข บ่ได้ขายก็ช่างมันครับ ขอแค่ได้อยู่ได้กิน ไว้พ้อกันครับ คลิปต่อต่อไป สวัสดีครับผม